สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูเหตุการณ์การเสียดินแดนให้ฝรั่งเศสและอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ครั้งที่ 1 เสียแคว้นเขมรหรือเขมรส่วนนอก เนื้อที่ประมาณ 123,050 ตารางกิโลเมตร และเกาะอีก 6 เกาะในวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2410 ครั้งที่ 2 เสียแคว้น 12 จุไทย หัวพันห้าทั้ง 6 เมืองพวน แคว้นหลวงพระบาง แคว้นเวียงจันทน์ คำม่วน และแคว้นจำปาสักฝั่งตะวันออก หัวเมืองลาวทั้งหมด โดยยึดเอาดินแดน 12 จุไทย และได้อ้างว่าดินแดนหลวงพระบางเวียงจันทน์และนครจำปาสัก เคยเป็นประเทศราชของยวนและเขมรมาก่อน จึงบีบบังคับเอาดินแดนเพิ่มอีก เนื้อที่ประมาณ 321,000 ตารางกิโลเมตร เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2431 ประเทศฝรั่งเศสข่มเหงไทยอย่างรุนแรงโดยส่งเรือรบล่วงเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อถึงป้อมพระจุลจอมเกล้า ฝ่ายไทยยิงปืนไม่บรรจุกระสุน 3 นัดเพื่อเตือนให้ออกไป แต่ทางฝรั่งเศสกลับระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาเป็นอันมาก เกิดการรบกันพักหนึ่งในวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2436 หรือวิกฤตการณ์รศ. 112 นั่นเอง ฝรั่งเศสนำเรือรบมาทอดสมอหน้าสถานทูตของตนในกรุงเทพได้สำเร็จ ทั้งนี้ประเทศอังกฤษได้ส่งเรือรบเข้ามาลอยลำอยู่ 2 ลำที่อ่าวไทยเช่นกัน แต่มิได้ช่วยปกป้องไทยแต่อย่างใด ฝรั่งเศสยื่นคำขาดให้ไทย 3 ข้อ ให้ตอบใน 48 ชั่วโมง เนื้อหาคือ 1. ให้ไทยใช้ค่าเสียหาย 3 ล้านแฟรงก์ โดยจ่ายเป็นเหรียญนกจากเงินถุงแดง พร้อมส่งเช็คให้สถานทูตฝรั่งเศสแถวบางรัก 2. ให้ยกดินแดนบนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและเกาะต่างๆในแม่น้ำด้วย 3. ให้ถอนทัพไทยจากฝั่งแม่น้ำโขงออกให้หมดและไม่สร้างสถานที่สำหรับการทหารในระยะ 25 กิโลเมตร ทางฝ่ายไทยไม่ยอมรับในข้อ 2 ฝรั่งเศสจึงส่งกองทัพมาปิดอ่าวไทยเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม พ.ศ. 2436 และยึดเอาจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดตราดไว้ เพื่อบังคับให้ไทยทำตาม ไทยเสียเนื้อที่ประมาณ 50,000 ตารางกิโลเมตรให้แก่ฝรั่งเศสในวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2436 และฝรั่งเศสได้ยึดเอาจันทบุรีกับตราดไว้ต่ออีกนานถึง 11 ปี หรือพ.ศ. 2436 ถึง 2447 ปีพ.ศ. 2446 ไทยต้องทำสัญญายกดินแดนรศ. 122 ให้ฝรั่งเศสอีก คือยกจังหวัดตราดและเกาะใต้แหลมสิงห์ลงไป มีเกาะช้างเป็นต้น ไปถึงประจันตคีรีเขตหรือเกาะกง ดังนั้นฝรั่งเศสจึงถอนกำลังจากจันทบุรีไปตั้งที่ตราดในปีพ.ศ.
2447 วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2449 เสียดินแดน ร.ศ. 125 ไทยต้องยกดินแดนมณฑลบูรพาคือเขมรส่วนใน ได้แก่เสียมราฐ พระตะบอง และศรีโสภณให้ฝรั่งเศสอีก ฝรั่งเศสจึงคืนจังหวัดตราดให้ไทยรวมถึงเกาะทั้งหลายจนถึงเกาะกูด รวมแล้วในคราวนี้ ไทยเสียเนื้อที่ประมาณ 66,555 ตารางกิโลเมตร และไทยเสียดินแดนอีกครั้งทางด้านขวาของแม่น้ำโขง คืออาณาเขตชัยบุรี และจำปาสักตะวันตกในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2450 หรือ ร.ศ. 126 การเสียดินแดนให้อังกฤษ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวิน 5 เมืองเงี้ยวและ 13 เมืองกะเหรี่ยงให้อังกฤษเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2435 เสียดินแดนรัฐไทรบุรี รัฐกลันตัน รัฐตรังกานู และรัฐปะลิสให้อังกฤษ เมื่อ 10 มีนาคม พ.ศ. 2451 เพื่อขอกู้เงิน 4 ล้านปอนด์ทองคำอัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปี มีเวลาชำระหนี้ 40 ปี ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ